Guideline ล่าสุดเมื่อคุณติดโควิด เอาเมื่อคุณติดก่อนนะ สั้นๆ ตอนนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนทุกวันใช่ก็ต้องตามให้ทัน เมื่อคุณติดโควิด ให้ ทำแบบที่หมอพูด โทรอย่างที่หมอขึ้น และและฟังดีๆนะ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะ และ ให้ Google Search ที่อยู่ของคุณว่ามันอยู่ในเขตศูนย์สาธารณสุข หรือศูนย์อนามัยไหน เลย เขตแต่ละเขต แต่ละหมู่บ้านแต่ละบ้านเลขที่มันคนละศูนย์กัน คุณต้องติดต่อศูนย์นี้ และถามหมอว่าเบอร์อะไร ไม่รู้ เพราะว่าแต่ละศูนย์แต่ละบ้านแต่ละแต่ละ location ของคุณมันก็ไม่เหมือนกัน คุณต้องติดต่อศูนย์นี้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากตอนนี้เขาเปลี่ยนฟังนะ ฟังดีๆ ฟังแล้วก๊อปตรงนี้แผ่แพร่กระจายไปเลย เขาเปลี่ยน guideline ในการให้ฟาวิพิราเวียใหม่ เนื่องจาก การระบาดสายพันธุ์เดลต้าไม่เหมือนการระบาดสายพันธุ์อื่น มีความรุนแรงกว่าและลงปอดเร็ว ดังนั้น criteria ในการให้ฟาวิพิราเวียตอนนี้นะคะ เด็ก ตรวจเจอบวก antigen test บวก เอ ที เค บวก พี ซี อาร์ บวก จ่ายฟาวิพิราเวียเลย อันนี้คือ guideline ล่าสุด และองค์การเภสัชทำฟาวิพิราเวียน้ำเชื่อมไซรัปมาสำหรับเด็กและคนกินไม่ได้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เด็กทำยังไง เด็กบดยา บดฟาวิ ใส่น้ำน้ำหวานเฮลบูบอยแบบหวานมากๆ เพราะยามันขมมากๆ นึกออกไหมเออ แล้วกิน คือการบดยาปุ๊บเนี่ย ให้บดยาใส่น้ำใส่น้ำร้อน ใส่น้ำร้อนก่อนนะ เพราะยามันจะได้ละลาย เสร็จปุ๊บไปเอาเฮลบูบอยน้ำแดงน่ะ ใส่เข้าไปเลยให้มันหวาน เพราะมันขมมากแล้วมันขมติดลิ้น ฉะนั้นเอาไปใส่เลย แล้ว feed ฟืดเข้าไปเลย นั่นแหละ แล้วตอนนี้องค์การเภสัชทำฟาวิพิราเวียไซรัป ซึ่งสายพันธุ์เดลต้า เด็กสตาร์ทเลย เมื่อบวกได้ฟาวิเลย เนื่องจากเด็กเนี่ย จากที่มันไม่เคยลงปอดหรือลงน้อยมาก กลายเป็นว่าตอนนี้เด็ก เจอเจอเจอเยอะๆเลยว่า เด็กหนึ่งไม่มีอาการ พอไม่มีอาการปุ๊บไม่รู้ลงปอดเมื่อไหร่ ฉะนั้นเขากินกันเลย กันลงปอดเพราะเดลต้าลงปอดเร็วมาก เด็กกินเลย เอาจากไหนหมอ ติดต่อศูนย์อนามัยหรือศูนย์สาธารณสุขในเขตของพื้นที่ของบ้านของท่าน ถึงจะ inbox มาหาหมอ หมอก็ไม่มีฟาวิจ่ายให้ โอเคนะ แล้วศูนย์นั้นเบอร์ไหน Google โอเค โอเคนะคะ สอง แค่มีอาการ แค่มีอาการ หอบ เหนื่อย ออกซิเจน drop ต่ำกว่า เก้าสิบ เอ่อ เจ็บคอ ไอ ไข้ แบบรุนแรง พิจารณาสตาร์ทฟาวิพิราเวีย โดยการเอาจากไอศูนย์ที่หมอมาพูดเมื่อกี้ศูนย์อนามัยหรือศูนย์สาธารณสุขในเขตของท่าน หลังจากที่ลง หนึ่งหกหกแปด หนึ่งสามสามศูนย์ บี เค เค โควิด สิบเก้า Connect โทรตามเขตด้วยค่ะ โทรตามศูนย์อนามัยเขตของท่าน หลังจากนั้นคุณจะถูกมอนิเตอร์เลยว่าคุณจะต้องได้ฟาวิหรือไม่ เกณฑ์การให้ฟาวิ ง่ายขึ้นและให้เยอะขึ้นมากๆ เพราะสายพันธุ์เดลต้ามันลงปอดเร็ว ฉะนั้นติดต่อ now เอ ที เค บวกก็ติดต่อได้ ต่างด้าวก็ได้ ไม่เกี่ยวกับใดๆ ซึ่งขอบคุณสาธารณสุขมาก ที่ระลึกชาติได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำหลังติดโควิด หาเบอร์ศูนย์อนามัย ศูนย์สาธารณสุขเขตของท่าน เพื่อรับฟาวิพิราเวียนะคะ ตอนนี้สายพันธุ์เดลต้า มีคนต้องได้รับฟาวิเพิ่มขึ้นมาประมาณ สาม เท่านะคะ เนื่องจากมันลงปอดเร็วมาก และการกินฟาวิคือการกันไม่ให้ลงปอด ดังนั้นสิ่งนี้สำคัญ ถ้ายังไม่ติด search ไว้เลยว่านี่เขตกรูอ่า ถ้ายังไม่ติด เพราะเวลาติดมันจะลน เมื่อมันจะลน มันจะอึ้ง แต่ถ้ามีเรามีเบอร์ save ไว้แล้ว อ๋อ เขตฉัน อยู่อนามัยนี้นะ อยู่ศูนย์สาธารณสุขนี้นะ มันจะโล่งไปหนึ่งเปราะ โอเค